สวัสดีครับ JOHN ARMY ครับ ก็ตามสัญญานะครับ ก็จะมารีวิวรองเท้าอาทาม่านะครับ เพื่อนๆ นี่ก็ได้มาแล้วนะครับ มันเป็นรุ่นที่สวยงามมากครับเพื่อนๆครับ การผลิต การทำของเขานะครับ ต่างจากรุ่นแรกๆเลยครับ น้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเบา นะดูผ้าครับ ผ้านี่กันน้ำนะครับ แล้วดูขอบดูเลยครับ ดูการอัดพื้นนะครับ อัดขอบครับ ผมว่าโอเคนะครับ ผมว่าโอเคนะฮะ ผมได้มาแค่ 42 และ 43 นะครับ ถ้าใครสนใจก็ครับ ถ้าใครสนใจก็สอบถามมาครับ JOHN ARMY ครับ สวัสดีครับ